ไม่สามารถเขียนภาษาไทยได้คล่องแคล่วนะครับ เนื่องจากเขาอยู่ต่างประเทศนะครับเนาะเขาก็เลย ฝากมาบอกนะครับว่าเขาร่วมบุญด้วยกับข่อยบอกเจ้าแล้ว แล้วก็ คนที่ ร่วมบุญกับข่อยบอกเจ้าแล้วก็ไม่ค่อยได้ไปดูนาทีนะครับ ด่ายดำนะครับเขาก็เลยมาดูผม พอดีเขาเห็นว่าเราจะมากันที่นี่นะครับเขาก็เลยนะครับฝากร่วมบุญด้วยเอ้ยมันที่บอก ไปไหนเนาะเนี่ย เขาไปรับพรกันอยู่นะครับท่านผู้ชม นะ เขาไปรับพรกันอยู่ เอาแล้วข่อยบอกเจ้าแล้วเนี่ย นะครับ เอามาแล้ว
ไงครับ
เออหนีบมือ <laughs> เดี๋ยวเจ้าของช่องมาแล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะถ่ายคลิปนะครับท่านผู้ชม นะ
เอาเป็นไงถ่ายคลิปด้วย
ถ่าย
ถ่ายคลิปธรรมดา
จะถ่ายคลิปรับมอบอะไร
สวัสดีครับสวัสดีครับทุกท่านนะครับ วันนี้ผมมีบุคคลคนหนึ่งที่ผมอยากเซอร์ไพรส์
กดเลยกดครับ
นะครับ ซึ่งเป็นพี่สาวที่ผมนับถือ แล้วก็เป็นป้าของออเรนจ์นะครับ วันนี้จะมาคุย เรื่องราวที่มันเกิดขึ้นนะครับ
มันไม่สว่างมาทางนี้
ไหนไหน
นี่หันหน้ามาทางนี้นี่นี่คุณมาอยู่ข้างหลังนี่
อ่า เออโอเค วันนี้นะสิครับ เราก็จะมาเปิดตัวนะครับนะ
ครับผม
เป็นคนที่เลี้ยงออเรนจ์มาตั้งแต่เด็ก ๆนะครับ แล้วก็มาเปิดตัวว่าวันนี้เรามาร่วมบุญอะไร แล้ววันนี้ เป็นวันเกิดของเขาด้วยนะ ก็เลยเลือกวันนี้ แต่ก็มีบางคนก็หาว่าผมแอบบุญ วันนี้นะครับ เปิดตัวเลยนะพี่การมาครับ นี่เป็นป้าของออเรนจ์นี่พี่สาว
สวัสดีค่ะ สวัสดี FC ของคุณนาทีทุกๆท่านนะคะ
เช็ดมาดิ เออ
ค่ะ วันนี้ครบรอบวันเกิดก็เพิ่งจะเริ่มทำบัตรปีแรกนะคะ
เอาทุกคน
อายุ 15
ร้อง Happy Birthday พร้อมกัน Happy Birthday to you
Happy birthday to you Happy birthday to you
โอ้ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
Happy birthday Happy
ขอบคุณ ค่ะ
Birthday Happy Birthday Happy Birthday to you เอาเป่าเค
birthday Happy birthday to you โอเค้
กก็ขอ
ขอบคุณ
ก็
ให้สุขภาพแข็ง
ค่ะ
เดี๋ยวเปิด
แรงนะครับผม
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
ใจหน่อย เปิดใจหน่อย พี่การนี่เป็นป้าของออเรนจ์นะครับเลี้ยงออ
ครับ
เลี้ยงน้องแต่เล็กค่ะ
เรนจ์มา เลี้ยงมาตั้งแต่เล็กๆเลย
ครับ ครับผม
เลี้ยงน้องมาตั้งแต่เล็กๆเลย แล้วก็เนี้ยเป็นวันเกิดพี่สาว
ครับ ครับ
นะครับ ก็เลยมาเลือกวันนี้
ครับ
นะครับ อยากให้พี่สาวขอบคุณแม่ๆหน่อยที่ร่วมบุญ แล้วก็มีผู้ใหญ่เซอร์ไพรส์วันนี้
ครับ
นะครับ ให้เงินมาแล้วให้พาป้าออเรนจ์ไปเลี้ยงข้าว แต่เขาบอกว่าอุบไว้ก่อนนะครับเดี๋ยวเปิดใจพี่การหน่อยว่าวันนี้เรามาทำอะไรกันที่นี่เป็นไงบ้าง เพราะว่าพี่การเนี่ยเป็นสายบุญ
ค่ะ
พี่การเป็นคนรับใช้เลี้ยงลูกให้เขานะ
อันนี้นี่ลูกสาวมาลูกสาวมาแล้วนี่
ใช่ค่ะใช่ ลูกสาวมาละมานี่ลูกมา
สวัสดี
มา
นี่มานี่มา
ครับสวัสดีครับ
เนี่ยนี่
นี่มานี่
อันนี้ลูกคุณเหรอ
ใช่ ว่าดีลูกยังดีอยู่
เอาจริง สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
มาเอาเนี่ยมาเนี่ยเอาเนี่ยนี่
อุ้ย อุ้ย
อ่ะเปิดใจอ่ะ
เหมือนพ่อมากเลยอ่ะ
เปิดใจคุยอ่ะเปิดใจ
ค่ะ วันนี้ก็ครบรอบนะคะ ครบรอบวันเกิดนะคะ ก็วันนี้สถานที่แห่งนี้ก็คือวัดถ้ำตะโกนะคะอำเภอท่าวุ้งจังหวัดลพบุรี วันนี้เราได้ นัดกับทางวัดไว้ว่าก็คือวันนี้ที่ 19 เราได้มีการเปิดโรงทานนะคะ มาเลี้ยงน้องๆก็คือก๋วยเตี๋ยว 400 ชาม พร้อมกับนำเครื่องอะไรนะพวกหมูพวก ทุกอย่างที่เป็น
ก็จะมีหมูหวานหมูฝอยปลาหมึกของแม่แอนพี่รอนแล้วก็ขนมแล้วก็ของใช้จำเป็น
หมูหวานหมูฝอยปลาหมึก ค่ะ ค่ะพร้อมกับน้ำทั้งหมด500
เยอะมาก
แพ็คนะคะ ที่จะนำมาให้น้องๆพร้อมกับถวายกับพระที่สำคัญเลยนะคะ เป็นบุญใหญ่นะคะ เราได้รับเสาต้นหนึ่งมานะคะ คือเสาโดมนะคะ
อืม
ที่กำลังจะก่อสร้างอาคารเรียนให้กับน้องๆนะคะพี่การรับเป็นเจ้าภาพ1ต้นนะคะ 10,000 บาท วันนี้เราจะนำ
สาธ
มาถวายนะคะให้กับ
ุ
FC แล้วก็ FC ทุกๆท่านที่เห็นในคลิปนี้นะคะ ที่เห็นในไลฟ์นี้เนาะจะบอกเงี้ย
อืม
ก็ขอได้รับอานิสงส์ผลบุญวันนี้ไปพร้อมๆกันต้องขออนุโมทนากับคุณนาทีนะคะ ที่ร่วมบุญมากับแล้วก็แม่ FC นะคะ ไม่ว่าจะเป็นแม่รอนใช่ปะ แม่นะ
แม่แอน
แม่แอน
พี่หนุ่ย
พี่หนุ่ยนะคะ
แล้วก็พี่ธนพรพี่เพียงฟ้าหลายๆคนอ่านรายชื่อทีหลัง
โอ้ย
เยอะเยอะมาก
ได้ค่ะ ที่ร่วมบุญมาในวันนี้นะคะ สิ่งของทั้งหมดที่ท่านทุกท่านนะคะ ร่วมบุญมานะคะ อยู่ตรงหน้านี้แล้ว เดี๋ยวเราจะมีการไลฟ์สดในการถวายให้กับ พระอาจารย์พร้อมกับน้องๆที่นี้จะได้รับประทานกันด้วยเนาะค่ะ
ใช่แล้วทีนี้ มีคนป้ายาน เขาบอกว่าผมเนี่ยแอบบุญ
ครับ
พี่การลองเล่าทำหน่อยว่าอาการที่มีงานวันนี้ขึ้นมาเนี่ยใครเป็นคนเริ่ม
ต้องบอกว่าพี่
ไม่ใช่นี่ดิ
<laughs> พี่
<laughs> อย่าแย่งกันอย่าแย่ง
แยก
นึกถึง
กัน
กัน
วันเกิด
สองคนนั่นแหละ
สองคนนั่นแหละค่ะ ก็คือว่า
คือผมเนี่ยตั้งใจไว้แล้วว่ากูรับปากกันแล้วว่าจะเอาก๋วยเตี๋ยวมาเลี้ยง
เริ่มต้นจากคุณนาทีก่อนเลยว่าจะนำก๋วยเตี๋ยวมาเลี้ยงน้องๆที่นี่ แต่ไม่รู้ว่าวันไหน
อืม
ประจวบเหมาะก็คือวันเกิดของพี่เนาะก็เลยว่าบอกคุณนาทีว่าคุณนาที
ของพี่การดี ร้อนเข้ามาในลูก
มาวันเดียวกันเลยดีไหมเพราะที่สำคัญเพื่อนๆเรามาแล้วก็เราได้ร่วมกับ
อืม
ทุกท่านที่ว่าเรากระจายข่าวไปว่า
อืม อืม
ให้มาช่วยน้องๆที่นี่เถอะค่ะน่าสงสารมาก
อืม
เป็นน้องๆที่กำพร้าที่พระอาจารย์ที่ว่าพ่อแม่เอาเข้ามาแล้วแบบเลี้ยงไม่ได้ แล้วก็ทอดทิ้งมาอยู่ที่นี่นะคะ
อืม
ท่านขาดแคลนมากทุกอย่างที่บ้านเรามีนะคะ ที่บ้านเราใช้ที่นี่ขาดทุกอย่างเลยค่ะ
อืม
ผ้าเก่าหรือไม่ก็ จะบอกว่าอาหารการกินทุกอย่างนะคะ ของใช้น้องๆนะคะ น้องๆมีตั้งแต่1ขวบนะคะ จนถึงอายุ 20 ที่นี่นะคะ พร้อมกับได้เล่าเรียนหนังสือพระอาจารย์ต้องจ่ายปัจจัยในการไป เล่าเรียนของน้องนะคะ
โรงเรียนด้วย
ต้องบอกก็วันนี้ถือว่าเป็นบุญใหญ่มากๆนะคะ
อืม
คุณนาทีก็อนุโมทนาสาธุกับ FC นะคะ
อืม คือ คืออย่างนี้ผมอะแต่เลี้ยงก๋วยเตี๋ยวต้องนานแล้วแต่ทีเนี้ยก็เลยคิดว่าจะเอาวันไหนกันดีก็เลยเอาวันเกิดพี่สาวเอาวันที่19แล้วกัน
ครับ อ่า
นะครับเพราะฉะนั้นก็เลยเราก็เลยร่วม FC กับพวกเพื่อนๆเราพี่ๆเรามาร่วมบุญกันกับน้องออเรนจ์ด้วยก็เลยคิดว่าวันเนี้ยวันเหมาะแหละก็คือวันเกิดนี่แล้วก็ขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีนะครับที่
ครับ ครับ ครับ
ขอบคุณนะคะ
เลี้ยงข้าวมื้อเย็นนี้ขอบคุณมากๆเลยนะครับนะเดี๋ยวปล่อยให้พี่การกับน้องออเรนจ์ไปดูแลข้างในเดี๋ยวผมคุยเชฟยันก่อน
ค่ะ ได้ค่ะสาธุกับทุกท่านนะคะ
นะครับโอเคครับ
สาธุค่ะ
โอเคสวัสดีครับสวัสดีครับมา FC ครับวันนี้เรามาคุยกับเชฟยันต่อนะครับนะเชฟยันต่อ
ท่านผู้ชม
ครับ
นะครับ มี FC ที่เขาดูการไลฟ์สดขายกระเป๋าของคุณเขาเป็นคนอยู่อเมริกา
ครับ ครับ
วันนี้ เขาให้ผมมาเป็นสะพานบุญร่วมบุญกับคุณ
ครับ
นะครับ แล้วก็ ขอบอกตรงนี้เพราะว่าผมทำคลิปไปแล้วเนี่ยผมไม่ได้บอกชื่อ ยายวอนนะครับ
ได้บอลไหน
คนยายวอน
อ๋อยายวอน
อเมริกา
ครับ ครับ
นะครับเขาเห็นนาทีขายกระเป๋าอยู่เขาบอกว่าฝากบอกนาทีด้วยนะเขาเป็น FC ของนาทีด้วยนะครับก็
ครับ ขอบคุณครับ
มาแล้วก็ป้าวิไลนะครับ ที่อยู่ประเทศเดนมาร์กนะครับ มอบถ้วยค่าก๋วยเตี๋ยวนะครับ คนละ10 ชามรวมเป็นเงิน20 ชามไม่ใช่
สาธุสาธุ
<laughs> นะครับอ่ะรับมอบรับมอบรับมอบ
สาธุสาธุครับมาก่อนมาก่อนมาก่อน
นะครับ ก็รวมบุญด้วยกันนะครับ มีกี่ชามก็ได้นะครับเนาะโอกาส
เดี๋ยว เงินตรงนี้เดี๋ยวผมจะเอาไปถวายการสร้างต้นเสาต่อบุญไง
โอ้โห
ได้ปะ
ได้บุญต่อนะครับ
เงินตรงนี้เดี๋ยวเงินที่แม่ปีแม่วอนกับแม่วิไลที่ทำบุญมา
ครับ แม่วิไล ครับ
1,000 บาทผมจะเอาไปต่อยอดสร้างถวายเสากับทางพระอาจารย์ต้อม
ครับ
พอดีพระอาจารย์ต้อมกำลังสร้างโรงเรียนใหม่ นะครับก็เลยจะเอาไปถวายร่วมบุญกับท่าน ต่อบุญกันครับต่อบุญกันนะครับนะ
ครับผม ขอสาธุอนุโมทนาบุญด้วยนะครับผมครับผม
สาธุขอบคุณ แม่รอนพี่วอนแม่วอน
ครับ
แม่วอนกับใครนะ
กับป้าวิไล
กับป้าวิไลมากๆครับที่ร่วมบุญกันมากับค่าก๋วยเตี๋ยวนะครับนะคนละ10
ครับ ครับ
ชามก็สาธุเงินตรงนี้เราก็จะใช้ให้เป็นประโยชน์
ครับ ครับ
นะครับใช้เป็นประโยชน์ก็จะเอาไปร่วมบุญกับทางพระอาจารย์
ครับ ครับผม
สาธุนะครับ
ครับผม
นะแม่วิไลสาธุครับ
ครับผมก็
วันนี้ยังไงต่อเทศสภามา
วันนี้ก็นะครับ ผมก็ดีใจครับไม่ได้เจอกันนานครับ ตั้งแต่ปี 2563 ตั้งแต่น้องชมพู่เสียชีวิตเราก็ไม่ค่อยได้เจอกันเลยเนาะ
โอ้ เฮ้ย ตั้งแต่ฟังที่สุดท้าย
วันนี้เราจะมาต่อฟางแล้วมาต่อบุญด้วยนะครับให้FC
ใช่ครับ
ด้วยนะครับที่ร่วมบุญนะครับเนาะไม่ว่าจะเป็นใครก็ตามแต่นะครับ ที่ช่วยกันสนับสนุนสินค้าของช่องค่อยบอกเจ้าแล้วนะครับ ส่วนหนึ่งเขาก็มาทำบุญแบบนี้แล้วก็ครั้งหน้าเห็นว่าจะไปวัด 44,000 ล้าน
40,000ไปด้วยกันนะ
นะ ครับผมก็
จับมือก่อน
เดี๋ยวถ้ามีโอกาสจะเพิ่งนี้เดี๋ยวมันจะบาป
ไป
เดี๋ยวมันจะบาปไง
ต่อ
สีของนาที
บุญมากับแล้วก็แม่แม่ FC นะคะ ไม่ว่าจะเป็นแม่รอนใช่ปะ แม่นะ